วันนี้สมศรีจะมาผัดเส้นหมี่นะเจ้า อันนี้คือหมูสามจั้นกับหอมแดง หอมแขก สมศรีก็จะมาผัดรวมกั๋นหื้อมันหอม เสร็จแล้วก็ตักออกก่อนนะเจ้า ใส่กระเทียมลงไปผัดหื้อมันหอม ทำอาหารไม่มีสูตรตายตัวนะคะ นึกแบบไหนก็ทำแบบนั้นเจ้า ใส่น้ำตาลปี๊บลงไป น้ำตาลมะพร้าวนะคะ ใส่ลงไป เคี่ยวสักแป๊บหนึ่ง ใส่น้ำลงไปค่ะ ใส่น้ำมะขามลงไป ใส่ชูรส ใส่รสดี แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะคะ ใส่ซีอิ๊วขาว ใส่ซีอิ๊วดำ ชูรส รสดี น้ำตาล เราใส่น้ำตาลมะพร้าวไปแล้วนะคะเมื่อกี้ เสร็จแล้วก็ชิมค่ะ ใส่เส้นหมี่ วันนี้เส้นหมี่มีนิดเดียวก็เลยเอาเส้นเล็กป่นนะคะ ผัดสักแป๊บหนึ่ง ใส่ต้นหอม อันนี้ต้นหอมนี่แล้วแต่คนจะใส่เนาะ แต่สมศรีชอบกิ๋นแบบสุกๆ ใส่พริกไทยลงไป ใส่เครื่องหอมแดงเจียวกับหมูสามจั้นที่สมศรีเจียวตอนแรกนะคะ ใส่ลงไปเลยเจ้า ใส่พริกป่นลงไป ใครชอบก็ใส่ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย ง่ายๆ สไตล์สมศรี ผัดเส้นหมี่เจ้า เราเส้นหมี่ไม่พอก็เลยเอาเส้นเล็กใส่นะคะ ผัดเส้นหมี่ เส้นหมี่มันมีนิดเดียว สมศรีก็เลยเอาเส้นเล็กใส่นะคะ ความอยาก อยากกินแบบนี้ ใส่พริกเยอะไปหน่อย เผ็ด อร่อย ความเปรี้ยวจากมะขามนะคะ ใส่น้ำมะขาม ใส่หอม หอมแขก จริงๆ เราต้องใส่หอมแดงเจียว มันจะได้หอม หมู บรรยากาศข้างนอกหนาวมาก ทูบอยทำอะไรกันลูก อร่อย